อืมอยากได้เด้อยากได้เด้อยากได้เด้ อ่าถึง เปิดอยู่หน้าเขาได้ไลฟ์แต่ตวนรถสวัสดีปาลุง
อีแม่นะใส่ส่งอันนี้มา
สวัสดีพี่น้อง
อีแม่นะใส่ส่งอันนี้มาลูกกะ
อ่ะ
ว้าวโลกว้าวโลก
ไปถามประตวนดู สบายดีอีกรอบสองพี่น้องเอ้ยถามประตวนดูได้จังหมัดนะ
โลกได้แล้วจังหนาไปต่อนะบ่ ประมาณสองครั้ง
เดี๋ยวจักหมัดแล้วป้าตวน
ก็ได้อีดอกเป็นโลกเป็นโลกแล้ว
สบายดีพี่น้องประตวนได้ร้อยมัดเด้อ นี่ปลายมันของประตวน
อืม
ได้สองมัดอยู่เทิง โหไผก็ได้สี่สิบไว้นี่อยู่
ถ้าตัวเนอะ
โอ
แต่เมื่อวานนี่
้
ได้ถึงว่านนี่ได้สี่สิบแต่นับเอาน้ำมันว่ะ
สูตรหนักแต่เมื่อวาน
จุ่มเช้านี่ไงได้มาจักได้จักหมัดนี่หมดจ้ะ แดดแห้งบกระถิน แห้งแล้วก็หน่อยหยานดำ
ลูกกูยันดำได้
กูมาแล้วเจ็บแอวเบิดแล้วบอกว่า
ลูกกูดำตั้งจ้อง
อืม
ฟ้าวโลก
เฮ้ย กูน่ะลุกนะลุกได้เป็นมือพันกูมันกูเจ็บเอง
โอ๊ย
ยืด
กูจึงมีข้านไปนะ กูบ่อยากลุกนะกูจึงเฮิงกูจึงลุกเท่านึง
บ่เอาเลยอันนี้หมัดกะย่อมคือกัน คันหมัด
คัน เฮิงเฮิงละมัดเท่านึงนะใครแน่
ย้อมขนาดได้ย้อม
เอาอันนี้นะ เอามาดูฮะเลือดสองหมัดแจงออกมาฮะดู
ก็อันเดียวกันบ้าง
อืม เดียวกันเบิด
สบายดีพี่น้อง
ให้มาเห็น
กำลังลกกะอยู่
เจ้ตวนนั้น
ใช่
ได้ร้อยกว่าหมัดแล้วได้พี่น้องเอ้ย เก่งอะลิ สวัสดีพี่น้อง
เก่งขนาดเลย
เก่งขนาดได้เฮ้ย
ต่อยค่ะ
เจ็ดส่วนได้
อืมใครก็เห็ดบ่ได้เฮ้ย
ยายเกียวมาลบต่อย
ชอบอยู่
เวนนี่
ชอบอยู่เฮ้ยไม่หักบ่งามกูมัดกะบ่งาม
พอแมนพาเห็ดได้เนียนว่ะ
พ่อมัดกะมันใหญ่งามเด้อเราจบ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 
เฮ้ย
มาตัวน้ำคือมา
เด้อ
ตวนตานี่ลูกหมอนอยู่
เต็มเลยเฮ้ย
หยาบคือกัน ขาดคือกัน
ของเนี่ยมันบ่ทันกินปุ๋ยสับ
มันมาทันกินพุย หยาบขาดคือกัน
อืม
โอนให้พูดตัวเมื่อวานก่อนนั่น
เปิดน้ำเล่นก่อนเด้อ
ตัวได้อีอ่ะ
ให้คุณให้ต่อเขาเจ้า
นะนะนะ
ให้น้อย
อีนุ่มสลัดนะจ้านี่
บ่ง่ายบะ
มาเลยแล้ว
เอาตอกกระทะแม่บะ
มาเด้อประตูเลย โอ้ยมาละพ่อยไอ้เราควงนะ
โอ้มันจะขาดได้อีน้อย
ให้ต่อเขาเจ้านะให้น้อยต่อเขาเจ้านะ
แสดงว่ากูลกคือแบบกกสองกกไปได้
อาบตู้อยาก
ตัวเมื่อวานก่อนนะ
อาบลงไป
ดูยืนอยู่หั่นแหละ
แต่ตู้อาบ
จะมาแต่
กูไปทางบ่ได้
เฮ้ยจะหยาจะมาแต่
น้ำมันนั่นเลย
ความแห้งเฮ้ย
แต่สะอ่อน
นี่ใช่เฮ้ย
เนี่ย
ไป
จะมาแต่
เปิดไม่ได้กูอาบบักบอยเอ้ย ตัดตัดแตะ
โอ้ยกระปู สะอ่อนเด้ ตักตา
ตั้ง
ได้
ตั้งที่แบบ
แม่
มันจะซื้อมาใส่เขา
จะเอาหนักมันได้
ใจหล่อนั่นน่ะ ลงไปใส่เลย
เออ
เฮ้ยให้กูยืมเลยเฮ้ย กูจะหยกไปจักอาทิตย์หนึ่งแล้วกูเป็นลูกน้องคนมันใส่
โอ้ยจะไปทาง
เออเขาว่าอยู่ได้ชูเอาน้ำสุราเซลน่ะเป่งลงมันจะใส่
กูจะเป็นลูกน้องคนมันใส่หนามน้องกูมันขุด
สาเหตุที่มันบ่งามช่วงใส่น้ำโซลาร์เซลล์นี่
ใช่ แม่น
มันอย่าโลกมามันสั่นทั้งลุ่มทั้งลุ่มนะมันอันนั้น
ตานี่มาได้เบอร์
มันบ่เอานะขนาดมันคิดมันอันนั้น มันบ่ลกมันบ่เป็น
บ่แมนมันบ่กินปุ๋ย
มันบ่ลกมันบ่เป็นปุ๋ย
มันมันกินปุ๋ยฮะเด็กตัวมันกินปุ๋ยน่ะ อืม น่ะตัวมันกินปุ๋ยน่ะสีเขียวน่ะ
กันแดดนี่ค่ะสีแห้งนี่
อ่าสิ อีน้อยนะท่านนอนหาซีตีน้อย
เนี่ยค่ะกระสี่สิบ
นี่ที่มา
อืม เจ๊ต่วนได้ร้อยกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เงืดเจ๊ต่วนวะพี่น้อง เพื่อข้ามนะยันยันอยากเขาสามร้อยก้าไปอยู่
ตัวได้อาตัวบ่ได้ดอก
ก็บ่ได้เงืด บ่ได้เงืดค่ะปกติ
บ่ได้เงิด บ่ได้เงิดค่ะ
ปกติห้องอาตัวเลย
บ่ได้เงิดค่ะพี่น้องบ่ได้เงิดกว่าซั่น
บ่ได้เงืดค่ะ
อืม
ก็ให้อย่างนั้นอยู่ไอ้เป็นนกหลาย
โอ้ อืม
สองหมัดกับสองพันกี่เฮ้ย
อืม
กระจ่างยังหมันพันกี่
อืม
จ้างยังเพลงใช่ไหมเฮ้ย
อืม
อืม
สองร้อยกับสองแสน
อืม
โอ้
อ๋อ แอลเกตได้ทั้งเตะทั้ง มาก
จีบงามเพื่อตาเนาะ
แอลเอแอลรูรูโบคือเจ้าโอ้ยแล้วจะมามัดได้ก็นอนเนาะ
อืมจะคิดเนี่ยว่าจาน
เจ๊ที่จะต้องอย่างนั้น
อืม โอ้กล้าจีบผักอลิตานี่นะ
กะงามไหม
ดีได้ว่า
อ่าพี่แม่มึง
ดีได้ว่ามัดก้าในแอลรูดโบ
ลกมันไป เป็นหนาเราเด้อตาน่ะเด้อ
อีเม่เพื่อกับอีเม่น้ำกันค่ะ
กะงาม
ดีเจ้าในมัดก้าในแอล
ตาหนุ่ม
อะลกไว้ไว้อันสามสี่แม่ลูกให้ได้สองร้อยมัดวันนี้
รูดโบน่า
โอ้เขาได้ร้อยปลายเลยนี่ เขาได้สี่ร้อย
โอ้เพื่อมือแรงเขาใจสามร้อยปลายผู้เด้อฮะ
บ่ได้ลอยไปแล้วเฮ้ย
เออ
เก่งเด้อเนาะ
มาไปเลยมา
เขาเก่งเด้อสามสี่ลูกเขา
ผม
กูจะไปกินข้าวที่ไหนกันบ่
ผมยาวเจ็บจ่อย
ไว้ไว้ลกแล้วจะมาหลับนอนเร็วๆ
เขามียังกินกินข้าวบ่
หากเงินดีสิจ่ายเงินเดี๋ยวทุบ
เขามียังกิน
จะเขาเห็นยังกิน
ไอ้ไว้พิตี้
เบิ่งเนาะ
ลกเทละเส้นอยู่
เอาโลดเออ
แพตตี้บอกกับลุงมีด้วยว่าขอหลับก่อนได้บอก
กูอยากกินข้าวแล้วกูกูกินข้าว
มึงอยากกินข้าวแล้วก็ถาม
เนาะ
เอาแม่พิตี้
เขาสิเออ
ป่าเนาะ
เลิกสะก่อน
อืม
ไปขึ้นพอไปเพื่อนน้องให้น้องให้หาที่ก่อน
บ่แล้วบ่ทงนี่บ่จ่าย
อ้าว
คิดมาก
โอ้ยตาแค่นี้น้อยๆนี่เขาบ่ได้เขาบ่เมื่อ
หนูนี่หนูขอลบเป็นมือเด้อ เมื่อไรก็มือละร้อยจ้า
ยังสูง คอยเยอะ
ลกเป็นหมัดนูไว้
ข้าวโลดสู้ต้องก้นน่ะ
ถ้าขอก่อนนะ
กับน้องในทีว่า น่ะน่ะ
ตานี่ ตานี่เสมอเด้อตานี่นะ
อยากนะตีขึ้นมา
เฮ้ยมันสั่นป้าซะก่อนเฮ้ยมันตกใจ
มันสั่นว้าเว้ย
แต่สิบริดำเลยตะกะ
มันสั่นอีกเลยป้าคือตาน่ะเป็นหยัง หน้าตาเนี่ยเงาเสมอนี่น่ะ
ประสานมันดีเละนะฮะ
โน่โน่โน่
มันบ่
โลกช้องตาตาช้องตาเลยนะ
ถามเลย
ตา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 ที่สามอีกโอ้ย
แล้วที่ยังก็เลยเตะมันก็ ดำไปดำใส่มัน
เลือกดำเอากางามๆก่อน
ดำใส่มันก็บ่งามนะเฮ้ย
อืมกล้าบ่งามดำใส่มันก็บ่งามนะ
ได้ละโคนหนึ่งนะก้า ได้ละโคน
กูก็มัดใหญ่ให้ได้มันงาม
ยังเป็นยังสิมันปะ
งามันได้ตะลูกนะเนาะ
งามเสมอบ่ได้แย่
มึงไปลงกันในจังหวัดแห่งล้างมือซอด
นี่เฮ็ดได้นี่นี่
ว่าตัว
ชอบเลย
ลกกาในจังหวัดล้างมือซอด
เอาแก่ไปนี่นี่เอาบ่แก่มันก็ขาดเลย
ล้างมือมันหักบ่
อืม
กูหักเห็นอยู่ในตัว
หามือไปหาเอียงกระโดดให้หัก
ปีใดกับปีนั้นฮัลโหล
ล้างมือมึงนะสอดนะ
ไปชอดจังได้อะนะ
ไม่ใช่ตัว
ของเฮาลกซองนี่นี่เด้เฮากอเข้ามาซอง
ล้างมือบักอ้วน
แบบมัน
เฮากอเข้ามาซองนี่นี่เด้
มันซุยดินแล้วมันนั่น
ล้างมือเจตัวสอดแล้วพี่น้องเอ้ยโลกาซองมือล้างมือสอด
ปีใดกับปีนั้นกูน่ะกูปี เออกูปี
อ่ามือได้อีน้อยแค่นี้มือมันสอด
นู่นน่ะก็
อีน้อยอีน้อยมันก็กอมาซองนี่คือกัน
มึงจะได้ลงเดือนไหนนี่
สี่ห้ามือก็ลงแล้ว
อ้าว มึงลอยแล้ว
กะหวานพุ้ยเดี๋ยวสามคืนเลยเด้
แกงคุยเปิดตัวเลย
จีบผักอะไรท่าน
ใช่ดอกเฮ้ยมึงบอกอึดคน
คนคนบ้านกูร้ายได้
เออบ้านมึงเยอะ
บ้านผัว
คนบ้านกูร้ายได้
แม่นซี่ยืนยังบัดนี้
แม่เส้นเสร็จมาหาบ้านแม่เส้นเสร็จมาประสด
เราชอบหากี่ตุ่มเลย
โอ้ยตานี่ลงมวนกูตาถึง
มันกะยาวเลยจ้า
มันบ่ขาดเนาะอีน้อย
มันบริงามเป็นเลย
บ่บ่บ่ขาดตาถึง
แต่ดำอยู่ตามมึงแต่ยุทธวันศิล ใช่
กินแปด
ถูกต้อง
ก็ได้ยุดมือนึงโน่
โอ้ได้หยุดเลย
เอาได้เป็นรอ เอาก็เอารถ
นายุทธกับไปหาหลับจ้าง
เอาก็เอารถเอาไปขี่
เป็นว่าเป็นบ้าเรียนน้ำอยู่นี่
เอารถเอาไปเรียนเด่นดูโซ่
ฮัง สู้มือชิ้นชูกระเลนนะ
ที่ว่า
ไปรับจ้างกูนะสู้กูจะจ้างไปยุดนะ
ไอ้ยาเราโซ่แล้ว
ฮัลโหลยัง
พิเศษนะยายบอกคาลายดอกขอสองแสน ไอ้หัวแล้วก็ได้ไป
แดดออกไปได้เลย
ธรรมดา
ครับ ขอทำ
มึงไปนำกูบ่หนู
นั่นนะคะ
มึงไปนำกู
เออฮาบายเนี่ยมันสอดจังเลย
ว่ามันบ่ได้สอน
มันเป็นชอบที่บ้า
ไปนำกูน่ะมึงมึงเอาตัวรอดได้อยู่บ่
มันจะบสดละเฮ้ย มันบ่แม่นสิไปใช้ไทย
บ่เราสดตะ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 
โอ้ยข้าใส่เขากับบ่ย่างเป็นคนละ
<laughs> บักอ้วนบิดคิงอยู่เอ้ย อืม เจ้าท่านละฮอดห้าสิบสบเอิญหรือว่าอย่างไรเดี๋ยวนี้
สิบนาทีเลยอ่ะ
ได้แล้วช่วงปลาลานนี่มา
สิบนาทีแล้วอย่าเอื้อเด้อมือนี่เด้อ
ป้าหมัดกะอีตัวน่ะนะสู
ว่านี่หานาทีแล้วจ้ะ
เฮ็ดน้อยบ่เป็นคันมัดไง
มือนี่สิบนาทีมือนี่
ถ้ามันกะใหญ่ได้นั่น
ใช่ส่วนรอดนะเฮ้ย
หา
อ่ะ
แต่สะออนเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
น้อยก็อย่ามันเฮ้ยมันใหญ่ ถ้าอย่ามัน
ท่านสะออนหมัดกะพี่น้อง
ดำเอาโลดถอดได้ดำใครกูแค่อองเทนนั่นน่ะแต่ว่า ลบอองเทนน่ะแต่ว่าแหงง่ายแต่ว่า
<laughs>
ถอดดำลงเลยแหละจุบๆลงเลยแหละ
กีบอะไรได้พี่น้องเอ้ยกะตานี่ งามอะไรได้ งามงามได้ไผ่ว่าหวานวะ
ว่ากูจะออกปากซ่องอยู่นี่กูยังไม่ได้ไปอยู่
ไผ่หวานกะตานี่วะ
เฮ้ยมึงอย่าลืมชื่อกระวานให้กูกินได้บ่ ทงหนึ่ง
เฮ้ยไปซิมขำเฮ้ย
มึงอย่าไปหากินต่วนจะได้เบาหวานขืน
เฮ้ย
บ่กูอยากของกูบ่ได้กินแนวอื่นเฮ้ย
ไปซิคำคำมันจะได้กินลาย
กระพุ่นกระปาดเนี้ยกูก็เป็นสิอยาก
นี่ค่ะไม่น้องโน
มึงอยากยังเกาะ
ขวานให้มันชื่อขวานให้กู
โอ้ยตายแหละ
บ่บัดเมื่อกูดอกกูสิเอามือเฉยตู้
อืมเจเควองอยากน้ำหวาน
แนวอื่นเนี่ยกูบ่สนใจดอกกูซื้อมาให้กูกินกูก็บ่กิน
อืม อืม
อยากกินแต่ข้าวหวานเพิ่น
ของแม่กูบ่พากินกินกินเสียบ่
ทางกูน่ะบ่เหลือ กินเลี้ย
ขอโทษนะ
เนี่ยกูเองแล้ว
เนี่ยเราเองแต่เราสิเฮ็ดหยังกินมันยอกมันแยก
อืม อืมกินได้เบิดมื้อยังวะ ตีแต่มันบ่มี <laughs> บักอ้วนใหญ่กูสิเอิ้นว่าบักอ้วนใหญ่ บักอ้วนใหญ่บักอ้วนน้อย
ให้เมื่อกับบ่เมื่อบ่อ้วนน้อยนะซู
ให้เสร็จมา
แคนเอ้ยได้ฮอดสองร้อยแล้วบ่สี่คนนะแคน บ่แคน ได้ฮอดสองร้อยแล้วบ่
เอวเลยเนาะ
มันได้ห้าร้อย สองคนฮอตคำได้
ปลาต่วนสิเอาสองร้อยปลาต่วนจังสิยาก
เออ เขากะเฮ็ดเวียกเงียบเนาะ
อืม
โอ้ยมันจะเชื่อเอื้อยพ่อ
เขาเฮ็ดหน้าอยู่บ่ปีนี้นะ
หยอกกันอยู่หอนเด้อ
บ่แม่ลูกเจ็ดลูกแปดเฮ็ดหน้าอยู่บ่ปีนี้นะหรือหว่านเบิด เออ
โอ้ยพี่น้องเลย พันลบสามเข็มขาดฟอด
ลอยจักหมัดเลย
สองสี่หกแปด
โอ้ร้อยแปด เก่ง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  มือแรงเอาอีก
มือแรงเอาอีกร้อยหนึ่ง
มือแรงเอาอีกร้อยเอาอีกร้อยหนึ่งร้อยกลัวให้มันได้สองร้อยห้าสิบกะนะมื้อนี้นะ อย่างบ่ได้ก็ได้
พี่น้องเนาะเนาะเบิ่งไงนี่เนาะ
ว้างามอะไรเฮ้ย งามอะไรรอนะพักแวนนะ
หน้าให้มันมีแต่พักแว่นก็เลย
แวน
เจ้าน่ะมันกินพิษเจ้าน่ะมันกระจมเจ็บหัวเข่าอีกแหละ
มันฉันเลยพิษได้นี่มันยังเจ็บมันจะมีขึ้นได้ พอพี่ดอก
ไปไปเพิ่นกินข้าว
อืม
แล้วหาก็กินลงมา
กินน้ำสิบสองโมงเลย
จักโมงเลย
มันสิบสองโมงเลยเฮ้ย
เที่ยงแล้วได้เนี่ย เที่ยงแล้วก็ขึ้น
มึงบ่ได้อยากดอกตวน
กูจะหิวเขา กูหิวเขาแล้ว
เอามัน
ตวนมึงบ่ได้อยากเลย
กูหิวเขากูกินข้าวน้อยเดียว
เตือนหิวข่าวเลยเด้อพี่น้อง
กินข้าวแรกจะลงมาเมา
ลกอีกแคนเมาแคนให้มันแล้วฮันตวนมึงขึ้นไปลกให้นั่นนะให้มันเบิร์ดนะตวน
อ่ะ เอาเอา
เร็วๆเขามึงอยากสักแตกข่าวนั่น
เอา พูดสั่นๆซะ
สั่นยังกูน่ะภู นี่นะนี่ ก็บอลสั่นกับบลกเอา
เนี่ยมองจันกับปลาเนี่ยจะไปขี้กันยัง
เนี่ยยังแต่เขียวๆหน่อยเดียวนะซองซองเลี้ยวน่ะนะนะ
ก็เปื่อยเอาเคี้ยวนี่
ไป
เลี้ยนนี่ก็เลี้ยนนั้นนะตัวยาวนะ
จงเรียนนั่นแหละ
ว่านปุ้ยหรือว่าว่านบ่ทั่ว มันคือเป็นเมืองแดงกระแดง
มันบอกถือกุย
ก็ระหว่างหาเล่มหาอันเลือกเอาตัวมันสีงามๆลงไปใส่ ตัวเขาดำก่อน
ตั้งแต่มีนะพอดีงามกะ
อืมคักกะลิน
งามเด้อ
บ่มีหยาเนาะปีนี้เนาะกะ
บ่กะบ้านเฒ่าคันมันเฒ่าแล้วก็หญ้าขึ้นท่วมบัดนี้
เออ
หน้าก็จะเป่งน้ำก็บ่ตก
มันแม่นอะไรเลยเฮ้ย
แค่ขาดเป็นลาวอยู่
เบ้ยเพิ่งบ่ได้สีดำเฮ้ยสะคอน
แม่นอะไรเลยหน้าคน
อาทิตย์กว่าๆ
โอ
โอ้ยกล้าเล่าพร้อมก้ล้าเฮานี่
อืมอืม
ติดปลายผู้ใดจะสิดำพร้อมกันจะคอนเนอะ บูเล่นแล้วเราสิดำก่อนหมู่กะเรายาว
เราดำเลยดิ
อืม
แล้วก็ดำมือแล้วลกสองมือ
อืม
วันนี้เมื่อวานกับมื้อนี้
อืม
เขาแม่หมอกแม่นเบิดตาสองตาเลยบอกเขาแม่หมอก
เขาจ้างบ่ดำตัว
บอก เขาเรียนเขาเขาก็บ่มีเงินเขาปัวพอเขา
เออ อืม
แต่เก่าก็มีแต่ยายลำจ้างให้เนาะปีนี้เขาเอาพ่อขึ้น
เราปัวโผเราเด้ปีนี้
เอาพ่อขึ้นเวียง
แม่เขาตัดขาเราบอก
บ่ได้น้ำหนักบ่ได้ลงได้
อ้าวคะแนน
แม่นบ่เฮ้ย
คนนั้นเป็นเบาหวานแห้งนั่นมันสิลงโคบโคบลงไวพวกเบาหวานเปื่อยมัน
อื ม
พออ่อนฮะเด้
บ่ค่อยลง
พออ่อนฮะนะประมาณแหง
อืม เอออืมอืม
คันเบาหวานแห้งน่ะมันจ่อยไว
อืมอืมอืม ตัวน่ะเบาหวานเปียกบ่เฮ้ยหมอว่าบ่เออ
คันเบาหวานเปียกนี่มันบ่ค่อยลงดอกแต่ว่าจ่อย
หักโตน่ะจ่อยได้เองเบิ่งโตน่ะ
ก็ลงอยู่ สี่ห้า โลละ
โผ
จอย
อืม
มันก็ลงเลยเฮ้ยจริง
จ่อยเบิ่งในตาก็จ่อย
เออมันก็ลงลง สร้างเบิ่งมันก็ลงแต่ว่ามันก็
กินยาบ่เฮ้ย
อ่ะ
บ่ลงบ่ได้แห้ง
ตัวกินยาประจำบ่
กินประจำสี่เดือนนี่แหละ
โผ
จอยมองได้
<laughs>
มันขมแมว
ที่ไหนมันเห็ดหยังไง
เอาไปกูเบิ่ง
เพราะน้ำหนักลงห้าโล
บ่มันเห็ดหยัง
ถ่าย
ตั้งแต่เป็นมา
ปลากระโตเฮ้ยผมพุง <laughs> มันกะแมวเธอว่ะ <coughs> ร้อยสามมื้อแรงเอาอีกร้อยสามสิบ
มันเบิดบ่ดอนอะไรละดอนเดียวนั่นแหละ
อันป้าได้มันบ่ได้เอา
ยังว่ามันถี่โพดมันเป็นตายังว่า
อืม อืม
มันจังหวัดอีเนาะ
มื้ออื่นเจ๊ตุนก็สิมาโลกอีกพี่น้อง
ก็ไม่หาที่มากไปทำประโยชน์
ตาเหลือกอยู่ดอกไผเดินถือกำไก่ตวน
เขากับไก่เนาะ อีน้องก็มาเลย
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งหยง
ลงยามันดิน
หน้าโมเมนต์ล่นเซ่บ่เมื่อวานเนี่ย
ลงจุบลงหลังพ่อแล้วมันบ่มี
อ้าเอ้ยอัตตปือพวกอันนั้นทั้งนั้นน่ะ
หลายเขตท่วมแล้ว
เป็นตาหน่าย
เซบังไฟเซน
สารพันเว้ย
ขนามนี่มาแล้วมีแต่น้ำท่วม
สู่เด้อพี่น้องเศร้า
แต่ละวัน
ทางใต้
นั่นแหละยังว่าอยากได้คนงานอันอยู่ทางอัน เลยสองคอนไปนะเข้ามาบ่ได้
อื้อ
ห้วยน้ำท่วมก็มาบ่ได้เลยมีเฮือลำบาก
ท่วมแล้ว
ยังบ้านหูสร้างว่าบักอ้วน
โอ้ย